ไนท์โชว์และแน่นอนครับนี่คือช่วงทอล์กโชว์ ทอล์กโชว์ของผมในวันนี้ผมพูดกับตัวเองตลอดและพูดกับทีมงานตลอดว่าวันนี้ถ้าเกิดผมได้ทำทอล์กโชว์วันนี้ และแบบนี้ด้วยเนี่ยมันเหมือนฝัน มันเป็นความรู้สึกภาคภูมิใจเป็นความรู้สึกลึกๆที่คิดว่าท่านผู้ชมที่ดูละครช่องสามอยู่ตอนนี้เนี่ยฮะ ละครเรื่องแค้นเสน่หาถ้าท่านเป็นแฟนละครจริงท่านจะต้องถูกใจมาก ละครซึ่งมันเป็นละครจริงๆอะฮะมันงดงามทั้งตัวเล่นทั้งบทประพันธ์ทั้งวิธีการดำเนินเรื่องทั้งการสร้าง ทั้งหมดวันนี้มาที่นี่แล้วขอเชิญท่านผู้ชมพบกับไก่วรายุทธแดงธัญญาหมิวลลิตาและแหม่มจินตลาจากแค้นเสน่หาครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมทำทอล์กโชว์มานะ และนี่เป็นวันที่ผมรอรู้ป่ะ
ตื่นเต้นมาก
ผมบอกให้ผม ออกรายการของคุณเนี่ยนับมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย ตั้งแต่ Twilight Show นะ
อ่า
ร่วมยี่สิบปีแล้วนะไก่
ใช่
ที่ไก่ไม่ได้เหยียบเวทีผม
นานมากเลย
ถือเป็นเกียรติ
โอ้โห ขอบคุณถือเป็นเกียรติเช่นกัน
ถือเป็นเกียรติ
ที่เราเรายังระลึกกันถึงอยู่เสมอ
โอ้โหคนคนนี้ท่านผู้ชม สุดยอดของผู้จัดสุดยอดของศิลปินสุดยอดของคนที่เอาใจตัวเองสุดยอดของคนงี่เง่าสุดยอดของคนที่ไม่มีคำว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องได้
โอ้
เขาถึงได้ทำงานและประสบความสำเร็จเขาถึงได้เป็นอย่างนี้อยากให้คนรุ่นใหม่ดูด้วยว่าคนคนหนึ่งกว่าจะมีชีวิตมาถึงตรงนี้ได้มันไม่ง่ายเลย ท่านต้องทุ่มเทขนาดไหนกว่าจะเป็นไก่วรายุทธได้คุณเป็นคนอย่างนั้นจริงๆผมพูดถูกไหมแหม่ม
ค่ะ อุ๊ย <laughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือความตั้งใจดีค่ะ
อืม ตั้งใจดีมากไหม
ค่ะ มากค่ะ
ละครของเขาเนี่ยคนอื่นยุ่งได้ไหม
เดี๋ยวนี้ก็ได้บ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ <laughs> เดี๋ยวนี้มีบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาคุยกันว่าอะไรเป็นอะไรมาทางด้านนี้บ้างหมิวอาดีใจมากลูกอายังจำได้เลยวินาทีที่อาเจอหมิวสมัยแรกๆแขนขายาวนะ ยาวมากเลยนะหมิว ชาติก่อนหมิวเป็นลิงอุลังอุตังมาหรือเปล่าหมิวจำได้เปล่าลูกจำได้ไหมตั้งแต่
รุ่นแรกที่ยาว
ค่ะที่สูง
ปริศนา ใช่ไหม
ใช่เป็นนางเอกรุ่นแรกที่แขนขายาวที่
โอ้โหยาวจริงๆครับท่านผู้ชมยืนอยู่เฉยๆเนี่ยต้องคอยบอกตลอดเวลาหมิวหมิวเอามือขึ้นหน่อยเอามือขึ้นหน่อยพอเวลาปล่อยมือลงคนไม่รู้ครับนึกว่าเฮ้ยอะไรกันเนี่ยความที่ยังเด็กไงตอนนั้นยังเด็กมากๆแล้วก็มาออกรายการอาวันนี้ได้เจออีกทีแล้วอาบอกนิดนึงนะหมิวหายไปตั้งนานนะแล้วหมิวกลับมาเล่นละครพอหมิวมาเล่นละครเรื่องนี้ อาบอกได้คำเดียวกับตัวเองนะว่าเมื่อเมฆมันผ่านไปเมื่อเห็นดวงดาวมันยังฉายแสงอยู่ดี
อืม
ใครนึกว่าดาวดับมันไม่ดับหรอก คนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อืมก็เกิดจากเขาอ่ะ
ค่ะ
คนโน้นหาตัวยากงานเขายุ่งจริงๆงานเขายุ่งเพราะว่าผัวเขานะครับ ผัวเขาสร้างแต่เรื่องนะฮะสร้างแต่เรื่องมาให้ตลอดเวลาพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงนะฮะไอหมอนี่เป็นหมอของจอมจินตนาการนะฮะ
ที่สุด
มีทุกอย่างในโลกหมดแล้วสัญญาเนี่ยเป็นคนที่สัญญาเก่งที่สุดเธอต้องทำให้นี่อย่างนี้เวลานี้ได้อย่างนี้อย่างนี้นะงบต้องเป็นอย่างนี้ไม่ต้องกลัวแดงไม่ต้องกลัว ฉันทำไม่ได้
เกินงบตลอด
ใช่เป็นอย่างนั้นตลอดแต่ว่ามารวมกันอยู่ในละครเรื่องนี้ได้ ไม่น่าเชื่ออยากให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าก่อนจะมาเป็นละครเรื่องนี้มันเป็นยังไงมายังไงนะครับเริ่มจากที่คุณก่อนคุณจับแค้นเสน่หามาได้ยังไงวรายุทธ
ครับ อืมคืออ่านหนังสือจากนวนิยายสกุลไทยพออ่านไปได้สักสองสามตอนอ่านแล้วมันสนุกอ่ะ
อืม
ก็เลยติดต่อกับเจ้าของบทประพันธ์กับผู้ดูแล
อืม
บอกว่าอยากทำละครเรื่องนี้แล้วเขาก็ถามบอกรู้เรื่องเหรือว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเราบอกว่าเปิดเรื่องมาสนุกมากคิดว่ามันต้องสนุกเพราะฉะนั้นขอจองไว้ก่อนแล้วกันจะได้ทำเสนอช่องสาม
จองตั้งแต่ยังไม่จบเลยในสกุลไทย
อ่า
แต่สกุลไทยนี่ ผลิตงานดีๆเสมอเลยนะฮะ
ครับของคุณวราภาเรื่องนี้คุณวราภาเขียนได้สนุกมากๆฮะ
ให้กับพวกเรา ใช่ไหม แล้วมันงดงามอ่ะ ไม่เป็นละครงดงามอ่ะมัน
ใช่ มันเป็นอะไร
มันเป็นหนังหนังสือที่งดงาม
อืมอ่านแล้วมันเห็นภาพเห็นตัวละครว่า
อืม
มันเดินลอยออกมาจากหนังสือว่าใครคือใครภาพยังไง
เออพอตอนคุณอ่านตอนคุณอ่านคุณเห็นใครบ้างอ่าจริงๆพอเห็นมันคือตัวที่เล่นอยู่นี่หรือเปล่า
จริงๆเลย คือใช่ที่อย่างที่ฝันเป๊ะหมดเลยค่ะ
เป๊ะเลยเหรอ โอ้โหเหลือเชื่อ
ผีต้องเป็นตัวนี้ ดุอย่างนี้ร้ายอย่างนี้ต้องเป็นไอ้แดงแน่นอนเลย
อ่า อ่าเห็นเลยใช่ไหมเห็นเลยว่าอีเนี่ยไม่พลาดนะ
เห็นเลย ไม่ไม่พลาด
แต่จริงๆแต่จริงๆแดงธัญญาโสพลเนี่ยได้เล่นละครเรื่องนี้เป็นผีอ่ะอย่าไปขอบคุณวรายุทธคนเดียวนะต้องขอบคุณสามีคุณนะต้องขอบคุณออฟพงษ์พัฒน์นะครับเพราะว่าไก่เนี่ยเขาไปรู้ความจริงว่าอยู่บ้านเนี่ยตลอดเวลาออฟเรียกว่าอีผีอีผีนะครับ ก็เลยก็เลยได้มาเล่นเป็นผีในเรื่องนี้นะครับอันนี้ต้องขอบคุณออฟนะฮะ อีผีอีผีได้ได้เป็นผีจริงๆเลยกล้าเรียกมา
เพราะมันร้ายเหมือนผี
ใช่แต่จริงๆในชีวิตจริงออฟกล้าเรียกไหมเออไม่กล้า โอ้ออฟเสียฟอร์มนั่น
เขาเรียกแต่แม่แม่
โอ้ ได้แต่แม่แม่ใช่ไหมหันมายังยิ้มเหมือนเดิมไหมออฟยังยิ้มอย่างเดิมไหมกับเธอ
ยัง ยังมีหวัดหวาดนิด เมื่อไหร่มันจะหักคอฉันวะเนี่ย
เสมอต้นเสมอปลายมากสามีภรรยาคู่นี้โปรดิวเซอร์ผมพยายามมาพูดบอกว่าอย่าแสดงความสนิทสนมกับผู้ร่วมรายการมากนะเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวคนดูทางบ้านไม่รู้เราสนิทกันจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะครับ คุณเก่งจริงอีผี เก่งจริงๆเห็นเลยว่าเป็นเขา
เห็นเลยว่าเป็นเขา
จินตลาจินตลา
อ่านออกมาตัวจันหม่อมบุหลันเนี่ย อ่าอาภัพเศร้าน่าสงสารต้องเขาเลย
อืม
เพราะเคยเอาเขามาเล่นร้ายเล่นอะไรแล้วคนก็รับได้มีฝีมืออ่ะแต่คนไม่รัก
อืมอืม
ถูกถูกแฟนคลับเขาว่า
ใช่
ก็ถ้าเบื่อบทอย่างนี้เนี่ยจินตลา
ต้องเขา
อืมเป็นกุลสตร
แล้วมันพ้องนะผู้ชมเพราะจินตลาก็อ่านอ่านเรื่องนี้
ี
ค่ะ
อ่านแล้วรู้สึกยังไง
คือ ตั้งแต่แรกมาเริ่มอย่างที่ที่เริ่มเริ่มต้นตั้งแต่แรกๆนะคะตอนแรกๆเราอ่านแล้วก็รู้สึกสนุกจังเลยนิยายเรื่องนี้สนุกจังเลยคือจริงๆแล้วไม่ได้คิดถึงตัวเองเลยนะคะเพราะเราก็รู้เอ๊ะวัยเราจะได้ไหมเพราะว่า
อืม อืม อ๋อกลับไปเล่นเป็นนางเอกเหรอ
มันก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ไอ้นี่พลาดพลั้งจะได้สมองเลย
ว่า
เช็คสมองอันสุดท้ายเมื่อไหร่อ๋อไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ ไม่ได้คิดว่าตัวเองเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเล่นเล่นเลยอะไรเงี้ยค่ะได้แต่มองไปว่าเออจะเป็นใครอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือเรื่องมันสนุกเปิดเปิดเรื่องมาสนุกเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ อืมอืม
อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ยังคิดอยู่ใครจะได้ทำอยากให้เป็นละครของช่องสามได้ทำ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอมารู้เป็นพี่ไก่ดีใจมากเลยอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็มาคุยกับพี่ไก่พี่ไก่ก็บอกว่าพี่ไก่เขาวางตัวไว้ดีใจแต่ยังไม่รู้เล่นเป็นตัวไหนก็ได้ค่ะ
อืม เออเออเออแต่อยากเล่น
แต่อยากอยากเล่น
พอได้รู้ว่าเล่นเป็นตัวนี้
ก็ที่แรกก็กังวลเพราะว่าในเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยจะจะจะมีวัยจะจะจะ
แตกต่างเล่นตั้งแต่เด็กอ่ะ
จะแตกต่าง ใช่ค่ะ
อืม
แต่แล้วพี่ไก่บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไก่ปรับให้เดี๋ยวพี่ไก่ทำให้
อืมได้เล่นละครเรื่องนี้แต่ว่าตอนที่คุยกันตั้งแต่แรกจนมาถึงวันที่เขาได้ทำนานเท่าไหร่
ค่ะ เกือบสามปีอะค่ะ <laughs> จองไว้ประมาณสองปีค่ะแล้วก็จนเอ๊ะไม่เปิดสักทีไม่พี่ไก่ไม่พูดถึงเลยเงียบไปเลยแล้วก็มีข่าวลือมาว่ามีการเปลี่ยนเปลี่ยนแคสเปลี่ยนตัวตัวแสดง
นี่ มันมัน เออ อืม
เอ๊ะสงสัยจะไม่ได้เล่นแล้วก็เลย
อืมอืม
ยกหูโทรศัพท์หาพี่ไก่ค่ะตกลงยังทำอยู่ไหมคะ
เออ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  นี่เบื้องหลังนะ
confirm ให้หนูหน่อย
อ่าทำไมมันนานขนาดนั้นนะไก่
น่าเหรอคะ
วางตัวละคร
ขอโทษนะคะพี่แดงศรยาเพราะพี่แดงค่ะ
อืม อ่าคนเขียนบทนะฮะ
คนเขียนบทค่ะ
พี่แดงเขียนบทพิถีพิถันมากเรื่องนี้
อ่า เหรอ
ค่ะ
บทตรงๆจริงๆเลยนะครับบทสำเร็จออกมาเนี่ยสองปี
อืม โอ้โห
สิบตอนแรกหนึ่งปีแรก
คาดว่าไปอยู่มาลดีฟสักปีละแปดเดือนนะฮะ คงจะไปอยู่มาลดีฟนานไปหน่อยนะฮะ
ไม่แกพิถีพิถันและแก
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
ตั้งใจกับบทประพันธ์เรื่องนี้บทละครเรื่องนี้มากแกบอกสนุกกลัวเขียนไม่ดีเท่ากับบทเพราะว่าบทบางทีมันมีสิ่งอะไรที่ที่เติมขึ้นมามีต้องสร้างเรื่องสร้างพล็อตสร้างอะไรขึ้นมาอีกเพราะ
โอ้โห
ค่ะ
บางทีในวรรณนิยายเนี่ยบางทีมันหลุดมันขาดมันหายแกก็สร้างแกก็สรร
อืม
อืม
ประดิษฐ์ในสิ่งที่เราคิดไม่ถึง
อืม
คำพูดไดล็อกต่างๆเพราะ
คำพูดใช่ ค่ะ
กลั่นออกมาแกบอกพี่บอกพี่กลั่นออกมาจากหัวใจเลยนะเรื่องนี้โอ้เราฟังแล้วขนลุกตายถ้าฉันทำไม่ดีเนี่ยหัวใจฉันสลายแน่เลย
อืม
ต้องโดนโดนจนทั้งเจ้าของบทประพันธ์ทั้งคนเขียนบท
แต่จริงอ่ะเพราะว่าบทที่เวลาลูก ลูกชายพูดกับคุณนะ
น่ารักอ่ะ
โอ้โหผมชอบน่ารักมากคุณแม่คะอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ผมยังนึกในใจเลยว่า
นะ
ผู้ชายพูดคะ
มันน่ารัก
ใช่ค่ะ
แล้ว
มันดูแล้ว
น่ารัก
มันไพเราะมากอ่ะ
น่าน่าเอ็นดูแล้วนักผู้ดีฮะ
พูดดีอ่ะพูดดีพูดดีเดี๋ยวนี้ผมไปเจอแม่คงแม่ค้าพูดหมดเลยนะสวัสดีค่ะเออได้พูดดีบ้างได้ดูพูดดีบ้างเออมัน
เขา ดูอ่อนหวาน
จริง
ไพเราะจริงๆบท
ใช่ค่ะ
ฮะ
ของเขางดงามมากเอา
ค่ะ
งดงาม
ล่ะคุณได้ตัวแล้ว
ค่ะ
ฮะ
ได้สองตัวแล้วเมื่อกี้ที่พูดทำไมเป็นเขา
ค่ะ
เออเป็นเขาเพราะว่าอ่านออกมาเนี่ยหญิงสูงศักดิ์สง่า
อืม
แล้วก็ดูแล้วมีราศีแล้วก็ดูแล้วเป็นเจ้าโดยที่ไม่ต้องทำเจ้าทำเป็นเจ้า
อืม อืมอืมอืม
คือหมิวเคยเล่นกับเรามาหลายเรื่องแล้ว เล่นเป็นตัวดีเล่นอ่อนหวานเล่นอะไร เราก็บอกหมิวเรื่องนี้ยากนิดนึงนะหมิวไม่เคยเล่นเลย
อืม
เหรอพี่ไก่แล้วหมิวจะทำได้ไหมนิสัยของหมิวหมิวจะทำได้ไหมเป็นคนถ่อมตนไว้ก่อน
อืม อืมอืม
พอบอกส่งไปปุ๊บก็ทำได้
อืม
แล้วออกมาเป็นเขาเลยอ่ะ
อืม
พอดีพอดีค่ะก็พอดีพอดี
ออกมามันสมบูรณ์มันพอดีมันไม่ ไม่มีวีดวาดกระตูไม่มีโกรธแบบ
ใช่ค่ะเก็บอารมณ์
ไม่มี
อืม
กูเจ้ากูใช้สายตาอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ใช่ตัวร้ายที่แบบ อืมใช่
คุณได้เล่นละครเรื่องนี้ตอนแรกคุณเห็นบทคุณรู้สึกยังไง
พอดีพอดี
คือจาก
เฮ้ยพูดได้อ่ะ
พูดได้
ผมนึก
ยังยังยังไม่ได้พูดเลย
นึกว่าพูดไม่ได้อ่ะ
ก็ต้องส่งคำถามไปก่อน
อ๋ออ๋อ
ค่ะค่ะจากตอนนั้นอ่านเรื่องย่อก็สนุกแล้วนะคะเป็นละครที่สนุกสนุกมากแต่พอเป็นบทละครเนี่ยอาจารย์ศัลยาเขียนละเอียดมากในทุกตัวละครว่าจะต้องรู้สึกยังไง
อืม อืม
ค่ะ
ทำไมถึงต้องเล่นแบบนี้
อืม
ต้องใส่ใจในบทนะ
อืม
ต้องตรงนี้พูดให้คล่องและทำไมคือมีที่มาที่ไปให้นักแสดงหมดเลย
อืม
ฉะนั้นหมิวก็เล่นต้องอ่านทุกตัวอักษรในบทก็เล่นตามนั้น
เล่นลำบากไหมคะตัวนี้
จริงๆมันก็ไกลตัวเหมือนกันนะคะในในสังคมการเป็นอยู่ด้วยก็ไม่ใช่เราอยู่แล้ว
อืมอืม อืม
ทีนี้ด้วยบทและด้วยเวลาแต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่องเนี่ยมันก็ช่วยทุกสิ่งทั้งทุกอย่างส่วนองค์ประกอบทุกอย่างก็ช่วยหมดเวลาดูเพราะตอนมีเรื่องหมิวไม่ได้ดูมอนิเตอร์ไงคะพอดูเสร็จพอมาดูเป็นละครทั้งๆที่เราก็รู้เรื่องหมดแล้วเรายังรู้สึกว่าโอ้มันมันเต็มอ่ะคือทุกอย่างมันจัดเต็มช่วยตัวละครช่วยทุกสิ่งเรื่องราวทุกอย่างมันไปด้วยกัน
อืม อืม คุณเล่นกับเขาเป็นไงบ้างในสายตาคุณพี่แดงฝีมือเป็นไง
สุดยอด
ขั้นเทพ
เออ
จริงค่ะ
ขนาดนั้นจริงค่ะพี่
จริงจริง
จริงค่ะ
แล้วแล้วแรงไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยตกเลยเพราะว่า
ไม่มีคำว่าเกิน
character ของพี่แดงเนี่ยเต็มมากต้องมาเต็มตลอด
ใช่ ใช่ค่ะก็เต็มองค์ตลอด
ตตลอดตั้งแต่มีชีวิตยันตายยันถึงวินาทีสุดท้าย
ใช่
อืม
แล้วก็เหนื่อยมากด้วย
ค่ะ
ใช้พลังเยอะ
แดงเล่นละครเรื่องนี้ตอนเขาติดต่อมาในฐานะที่เป็นผู้จัดด้วยงานก็เยอะแยะเต็มไปหมดถามจริงทำไมยอมรับ
เขาหลอกหนูค่ะ
อ๋อเหรอเอาหลอกไงได้อธิบายดิ
คือเจอกันเนี่ยตั้งแต่แบบปีกว่าๆผ่านมา
เออ
เจอแบบเวลาเลี้ยงผู้จัดอะไรเงี้ยเขาก็จะแดงแดงแดงมานี่มานี่มานี่นั่งข้างฉันแล้วเขาก็
อืม อืมอืม อืม อ่า
เล่าว่าเขาจะเอาเล่นละครเรื่องนี้เป็นนี่นี่แดงก็ฟังแดงก็กินไปด้วยแดงก็อะไรแดงก็ได้ได้พี่ไก่เออเออได้ได้ได้
อ่าอ่า เออระยะหลังกินมากไปแล้วนะแดงเออเออ พี่ว่ามันจะกินมากไปนิดนะแดง
มันฟูนิดหน่อย
เออมันฟูฟูฟูแต่ว่าก็กินข้าวไปฟังเข้าไปเรื่อย
ฟังเขาไปเรื่อยมากี่หนก็พี่ไก่ก็พูดกรอกหูว่าเนี่ย
แล้วรับเล่นด้วย
อ่า
ฉันจะเอาเธอเล่นละครนะบทดีมากบทสนุกมากเลย
อ่าอ่า
เราก็ฟังไปเรื่อยๆเออสงสัยเป็นนางเอก
imagine ไปว่าเป็นนางเอกซะแล้วสิท่า
บอกว่าบทดี
เออ
ก็ไม่รู้ว่าเล่นเป็นผีด้วยนะว่าโอ้นี่มันเชือดคอเลยนะต่อหน้าอีท่านค่ะ
อ่า
หนูตายเลยเหรอ
เออเออ
คิดว่าเออคงมีสักสามสี่ตอนหรือเปล่าไปรับชงรับเชิญอย่างนี้
โชคดีเออสบายไป
ก็คิดว่าตายแล้วก็ตายเลยไง
อ่าที่ไหนได้
เป็นผีต่อ
เป็นผีอยู่ต่ออีก
ตายตั้งแต่ตอนหนึ่งเลย
อ๋อเหรออ๋อไม่ได้บอก
ตายตั้งแต่ตอนหนึ่ง
เหรอ
ตอนหนึ่งตอนสองนี่ตายแล้ว
แต่คุณรู้ไหมว่าการตายของคุณและการปรากฏตัวของคุณในความเป็นคนตอนนั้นอะ มันดึงให้ละครทั้งเรื่องตามมาหมดเลยนะไอ้ฉากนั้นที่เขาเปิดประตูเข้าไปแล้วก็เชือดคอหน้าคุณนี่หันกลับมาคล้ายแบบทันโทษนะภาษาชาวบ้านนิดนึงภาษาตรงๆกูตายเพราะมึงเนี้ยโอ้โหมันแบบ
ใช่
น่ากลัวมาก น่ากลัวจริงๆ พลังมหัศจรรย์
บางมุมภาพน่ากลัวนะแต่ on air
อืม อืม
พี่นกบอกไม่อยากมองหน้าแกเลยว่ะแดง
ไม่ได้
นี่เหรอใช่ไหม
พี่นกกลัวผีจะตาย
โอ้พี่นกกลัวผี
เออพี่นก พูดถึงพี่นกขึ้นมาตรงนี้สำคัญมากเพราะว่านกฉัตรชัยก็เป็นตัวเดินเรื่องอีกตัวหนึ่งซึ่งสำคัญมากๆว่าจะทำยังไงให้คนมันเครียดแค้นกันได้ขนาดนี้แล้วเธอไปรักใครมากรักใครน้อยขนาดไหนไก่วรายุทธจะทราบดีเอาตัวนกมานี่ยากไหมครับ
ค่ะ
สาธุนะคะ
โอ้นี่สาธุเลยนะฮะขนาดสาธุเลยนะฮะ
เทพเนี่ยเรายังบนและยังมานะคะ
เออเออเออ
นี่คนเนี่ยจุดธูปได้ก็ยังไม่ได้กลิ่นค่ะ
เออ
คิวยากมาก
กว่าจะสร้างละครเรื่องนี้ได้คุยกับเขาแล้วคุยกับเขาอีกแต่ไม่หือไม่อือนะฮะปฏิเสธก็ไม่ปฏิเสธตอบรับก็ไม่ตอบรับ
คุยเลย ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งทนไม่ไหว
ทนไม่ได้ถามเลย
เออนั่งเรียกมากินข้าว
นก มากินข้าวมาคุยกันหน่อยซิ
อืม อืม
อ่ะเราถ่ายแล้วนะนกพี่เปิดแล้วนะ
อ๋อนี่ละครเปิดไปแล้วด้วยเหรอ
พี่เปิดไปแล้วถ่ายถ่ายแมมอยู่แล้ว
โอ้โห อ๋อเหรอเหรอ
ถ่ายแมมอยู่แล้วเขาก็ทำละครของเขาไปตอนนั้นเขามีสองเรื่อง
อ่า อ่า
ก็เกรงใจก็เกรงใจที่อยากได้ก็อยากได้เพราะบทมันต้องเขาไงครับ
อ่า อ่า
นกพี่ถามจริงๆว่ามีคิวให้พี่ไหม
อ่า
ถ้าไม่เล่นเราไม่ว่านะ
ไม่โกรธ
ไม่โกรธกันไม่ให้คิวก็ไม่ว่า
อืม ตอนที่พูดน้ำตาไหลด้วยหรือเปล่า
เออ มันมันมันนึกนึก
พรากพราก
อ๋อพลาดอ๋อ
พลาดพลาด เปิม
อ๋อ
ถ้าเล่นแล้วเนี่ยถ้าไม่ให้คิวจะโกรธ
เออเออ
อืมถ้าไม่เล่นเดี๋ยวนี้จะไม่ว่าเขาก็ไม่หือไม่อือแต่เขาก็ให้คิวมา
อ่า อ่า
อืมเราก็เออเล่นเลยเว้ย
หวาน
ได้คิวหวานแล้วได้ดีใจกูจะนู่นนี่นั่น
เออเออ
พอไปไป ติดละคร
อืม
ติดกำกับ
กำกับละคร
อืม
ติดละครตัวเองเรื่องนี้ติดละครตัวเองเรื่องนั้นไอ้ห่า
อะไรอะไรนะ
คือในชีวิตนี้ไม่เคยด่าเขาเลยนะมันมันสำบทออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว
เออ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 
เออมึงจะยากไปถึงไหน
อืมอืม
ละครมึงกูก็รักละครกูก็รัก
เออเออ
ทำไมไม่รักละครคนอื่นเป็นละครตัวเองบ้างล่ะ
เออ
จำไว้นะกับไทย
เออแต่ก็เล่นออกมา
แต่ก็เล่นดีมาก
ได้สมใจจริง
ได้ได้ได้อย่างที่ต้องการคือถ้าไม่ใช่นกเนี่ย
ๆอืม
กับแดงเวลาปะทะกันแล้วเนี่ยไม่มีใครเอาใครอยู่
อืม ใช่
ใครจะสู้แดงได้และแดงจะสู้นกได้ไหม
อืม ใช่
ถ้าไม่ใช่คู่นี้